อันนี้นะครับ เราจะทำการทดสอบเครื่องปอกทุเรียนนะครับ เราประดิษฐ์เครื่องปอกทุเรียนขึ้นมา ชิ้น เราก็ลูกทุเรียนวางอย่างนี้นะครับ แต่ลูกอาจจะเล็กไปหน่อย ก็ จะปอกได้หมด เล็กใหญ่ครับ อันนี้เป็นทุเรียนพวงมณี <laughs> แล้วก็ ก่อนจะวางเราก็ปรับนี่นะครับ ตัวนี้มันปรับได้นะครับ สูงต่ำได้หมดตามขนาดลูกทุเรียนแล้วก็วางลงไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็บิดตัวนี้ล็อก แล้วก็กดไปตรงใจกลางมานี่นะครับ ก้นแล้วเราก็กดลงไป กดลงไปนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็ ทดสอบฉีกดูอันนี้มันเหนียวนะครับ มันเหนียวแล้วก็กดลึกลงไปอีก ตามความเหนียวของลูกทุเรียนนะครับ ยิ่งเหนียวแล้วก็ยิ่งกดลึก จะออกอย่างนี้นะครับ นี่ ออกสองซีกอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ยกลูกทุเรียนออกมา ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ลูกทุเรียนมันเล็กครับ นี่ครับเราก็ ทำการ ฉีกเอามากินได้ครับ อันนี้ยังไม่เห็นเนื้อ เพราะทุเรียนลูกมันเล็ก ลูกใหญ่ก็ปอกได้ครับ นี่นะครับ